ได้ฤกษ์พูดชัดๆสักทีกับอนาคตการเมืองของนายกลุงตู่ว่าในการไปต่อทางการเมืองเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีบิ๊กตุ๋ยพีรพันธ์ที่ลุงตู่เพิ่งตั้งให้เป็นเลขาธิการนายกหรือนายกน้อยเป็นหัวหน้าพรรคโดยวันนี้ลุงตู่ที่กลับมาในโหมดนะจ๊ะพูดเยอะหลายรอบถึงขนาดเดินเข้ามาหานักข่าวด้วยตัวเองโดยเปิดหัวเองว่าอยากถามอะไรนายกไหมวันนี้ทุกคนให้ความสนใจกับการเมืองหลายพรรคออกมาเคลื่อนไหวเห็นว่าทุกคนอยากทราบว่านายกจะไปยังไงต่อไปวันนี้จากที่ได้ติดตามสถานการณ์ตลอดเวลาที่ผ่านมาในเรื่องการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคที่ผ่านมาพยายามพิจารณาด้วยหลักการและเหตุผลมากมายวันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอมาแล้วว่ายินดีสนับสนุนผมเป็นนายกในการเลือกตั้งครั้งต่อไปตนก็จำเป็นต้องทำให้เกิดความชัดเจนไม่เช่นนั้นก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันไปทำให้เกิดความเสียหายหลายอย่างตนเคยบอกไว้แล้วว่าที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐแต่วันนี้พรรคพลังประชารัฐได้ตกลงใจในการเสนอชื่อหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วฉะนั้นผมได้ตัดสินใจวันนี้ละกันที่จริงก็เตรียมการไว้พอสมควรแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาตินะจ๊ะจะได้สบายใจกันแต่ก็สุดแล้วแต่ประชาชนจะให้การสนับสนุนหรือไม่อย่างไรที่ตนต้องตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าหลายๆอย่างที่ได้ทำไว้มาอย่างต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมานั้นก็คิดว่ามันน่าจะได้มีการสานต่อถ้าหากว่าตนสามารถอยู่ได้ในระยะเวลาที่กำหนดนะจ๊ะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเรียกว่าถือเป็นครั้งแรกลุงตู่พูดชัดเจนว่าจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ก็มีการขานรับโดยบิ๊กตุ๋ยมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาหาที่หาทางที่ลุงตู่จะมาร่วมกับในพรรคโดยถัดจากนี้ตามสเต็ปที่หลายฝ่ายจับตาคือจะมีกลุ่มการเมืองกลุ่มใดตามลุงตู่มาหรือไม่โดยเฉพาะในจำนวน สี่สิบ สสนักการเมืองที่มีการปล่อยข่าวมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติก่อนหน้าที่มีส่วนผสมจากพรรคพลังประชารัฐทั้งกลุ่มรัฐมนตรีเฮงและกลุ่มสสใต้และสสจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่นับรวมกลุ่มพรรคเล็กที่ก่อนหน้านี้มีรายงานทำนองความไม่ชัดของลุงตู่ที่ไม่บอกสักทีว่าจะไปต่อกับรวมไทยสร้างชาติทำให้สสในกลุ่มนี้เปลี่ยนใจโดยบางส่วนก็ถูกกล่อมจากพรรคต้นสังกัดขณะที่บางส่วนก็ประเมินทิศทางลมโอกาสการเป็นรัฐบาลของพรรคการเมืองที่จะไปสังกัดหรือโอกาสจะมาวินของพรรครวมไทยสร้างชาติผ่านอาการท่าทีลังเลของลุงตู่ที่จะต้องฝ่าด่านสส ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้า คนรวมถึงด่านพรรคหนูที่ประกาศเป็นพรรคใหญ่ที่พร้อมเป็นนายกหนึ่งเดียวไม่เป็นทายาทหรือรับไม้ต่อนายกครึ่งหลังจากใคร ไม่นับรวมภาพความคึกคักของพรรคพี่ป้อมที่มีผู้กองนัดกลับมาช่วยระดมผู้คนนับหมื่นมารับลุงป้อมในการลงพื้นที่หาเสียงไกลๆที่ไพบูลย์เพิ่งออกมาบอกว่าลุงป้อมจะเป็นแคนดิเดตนายกหนึ่งเดียวของพลังประชารัฐที่กลายมาเป็นข้ออ้างของลุงตู่วันนี้ว่าเพราะพลังประชารัฐประกาศแล้วว่ามีเพียงลุงป้อมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่มีตนเองที่ว่ากันว่าหลังจากนี้จะเริ่มเห็นความชัดเจนจากสสนักการเมืองว่าจะพลิกตลบเปลี่ยนใจไหลตามลุงตู่มาแบบแรมโบ้อีสานหรือชัดเตาปูนหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีแดกที่ชมว่าลุงตู่ออกมาในจังหวะเหมาะสมและมั่นใจว่าลุงตู่จะได้เลือกจากประชาชนให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่และจะมีจำนวนสสพอที่จะผ่านด่านหิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ในท่ามกลางการวิเคราะห์จากหลายฝ่ายว่าลุงตู่และรวมไทยสร้างชาติต้องออกแรงเยอะในการฝ่าสองด่านหินในขณะที่บางฝ่ายวิเคราะห์ว่าจังหวะการประกาศเป็นแคนดิเดตของรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่วันนี้ผิดคาดอาจเป็นเพราะสถานการณ์บังคับจากที่เคยมีการมองกันว่าจะประกาศชัดๆในช่วงใกล้ยุบสภาเพราะจะได้เผื่อเหลือเผื่อขาดหากทำท่าว่าดึงสสได้ไม่มากพอจะหวังได้ถึงยี่สิบห้าสสจะได้ถอยหรือวางมือแบบหล่อๆแต่การประกาศวันนี้อาจเพราะถ้าไม่ประกาศชัดก็จะถูกพรรคอื่นดูดสสไปหมดจึงต้องรีบประกาศเพื่อสามารถดึงคนไว้และอาจดึงได้เพิ่มแต่เอาเข้าจริงตอนนี้รวมไทยสร้างชาติก็ถูกมองว่าแทบไม่เหลือใครสสพลังประชารัฐที่เคยจะมาก็ไปกับพรรคหนูกลุ่มสามมิตรสมศักดิ์ก็มีข่าวว่าจะกลับมาเพื่อไทยกลุ่มเพชรบูรณ์หรือกำแพงเพชรของสันติและวราเทพก็มีข่าวยังอยู่กับพรรคพี่ในขณะที่รัฐมนตรีเฮงที่ประกาศตามมาก็ต้องเตรียมเหนื่อยสู้กับบ้านใหญ่ชลบุรีที่เหลืออาจมีกลุ่มรัฐมนตรีอยู่ในครม.ลุงตู่ในขณะพี่รองก็ทำท่าว่าอยากจะพักที่ทั้งหมดน่าจะทำให้ลุงตู่ต้องเหนื่อยกับการลุ้นจำนวนสสที่จะดึงเข้ามาร่วมหลังจากนี้